ครับ บ้านสวนลุงอิดนะครับ วันนี้ก็อยู่ใน เหนื่อย แปลงหญ้า ท้ายเขื่อนอีกเช่นเคยนะครับ ก็ ตัด ต้นหญ้ามาตัดต้นพันธุ์ ส่งลูกค้านะครับ เดี๋ยวรอดูกันนะครับ นี่ครับ วันนี้ตัด เยอะมากนะครับ นี่ยัง ถอนไม่หมดเลยฮะนี่ นี่ก็ เก้าโมงกว่าแล้ว ร้อนจะไปอาบน้ำนะครับ ลูกค้าสั่งมาเยอะก็เลยต้องตัดเยอะ แปลงที่หนึ่งก็หมดไปแล้วนะฮะเนี่ย เหลือแปลงที่สองกับแปลงที่สามอีกเยอะครับ ลูกค้าสั่งมาเยอะ นะครับ เดี๋ยวยังไง จะมาตัดเพิ่มอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ นะฮะ <coughs> ฝากฝาก เพื่อนลูกค้า เอฟ ซี นะครับ กด ที่ดูอยู่นี้ที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับ ให้กดติดตามกด Subscribe นะครับ กดไลค์กด แชร์กดกระดิ่งนะครับ ที่ช่องบ้านสวนลุงอิดเพื่อที่จะได้ทำ คลิปที่มีสาระดีๆ มาให้ เพื่อนๆนะครับ จากคลิปที่แล้วก็ เป็นการสาธิต การ ทำน้ำนะครับ เดี๋ยวก็เหลือ เหลืออีกทีที่ก็คือที่บ่มนะครับ โดยใส่ถุงปุ๋ยนะครับ เดี๋ยวจะสาธิตให้ดูนะฮะ บ่มใส่ถุงปุ๋ยหรือว่าการ ขุดหลุมแล้วก็เอาดินกลบแล้วก็รดน้ำนะครับ วิธีนั้นก็ง่ายนะครับ เหมือนการปลูก นะ หรือบางคนอาจจะเอาไปชำนะครับชำ ใส่ ถุงดำชำนะครับ ถุงละท่อนสองท่อนอะไรก็แล้วแต่นะครับ นั่นก็เป็นวิธีการที่จะเตรียม ท่อนพันธุ์นะครับ เตรียมรากเตรียมหน่อที่จะไป ปลูกอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ ช่วงนี้นะครับ ต้องการท่อนพันธุ์นะครับ ทั้งท้ายเขื่อน นรกจักรพรรดินะครับ ก็โทรมาได้นะครับ โทรมา ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง ศูนย์ สี่ เก้า หนึ่ง ห้า หนึ่ง นะครับ ย้ำอีกทีนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง ศูนย์ สี่ เก้า หนึ่ง ห้า หนึ่ง นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ